อยู่ไหนเนี่ย
วันนี้ไม่กลับบ้านนะทำงานดึกที่ออฟฟิศเขามีงานเลี้ยง
เฮ้ยอะไรวะรีบกลับบ้านมาได้แล้วไม่ต้องไปเลยรีบกลับมา
กลับไปก็เจอเมียหน้าแก่นั่งอยู่ที่บ้านเนี่ย
แล้วเสียงผู้หญิงที่ไหนอยู่ข้างๆน่ะฮะ
ไม่ต้องพูดมากแล้วแค่นี้แล้วกัน
เสียงผู้หญิงที่ไหน
ไม่ต้องพูดมากแล้วเหนื่อยเหนื่อยทำงานเหนื่อยแค่นี้นะ
บอกมา รีบกลับมาเลยนะ เฮ้ยอะไรวะทำงานเหนื่อยจะตายเนี่ยผ้าก็ต้องซักอุตส่าห์อาบน้ำแต่งตัวปะแป้งรอแล้วเพื่ออะไรจับได้มีชู้นะมึงน่าดูเลยอีเมียน้อยจำไว้นะถ้าจับได้ตบไม่เลี้ยงเลยจะน้ำกรดไปสาดจะน้ำร้อนไปสาดผ้าเต็มห้องไปหมดเนี่ยทำอยู่คนเดียวเนี่ยผัวบ้าอะไรแม่งนี่ยังไงมีคนอื่นนี่ MadamPam คะพูดเลยนะจุดจุดนี้เนี่ยหนูทำเพื่อมันทุกอย่างแล้วลูกก็ต้องเลี้ยงบ้านก็ต้องดูแลอาบน้ำปะแป้งรอผัวให้ตัวหอมผัวก็ยังไม่เห็นคุณค่าเลยยังแอบไม่มีเมียน้อย หนูจะทำยังไงดีล่ะคะถึงจะเรียกผัวกลับมาได้เนี่ย MadamPam แนะนำค่ะเอาไก่สดแล้วโยนลงน้ำให้มันไปกันสองคนค่ะโยนไปเลยแล้วให้มันลากไปกินในน้ำดูซิจะอิ่มไหมอันนี้การตบไม่ได้แก้ปัญหานะคะคุณจะโทรมจะเย็นขนาดไหนคุณก็สวยได้เซ็กซี่ได้ใส่เสื้อผัวก็ยั่วได้ยิ่งกว่าคาถาเรียกผัวมัดใจต้องดูคลิปนี้ค่ะ ใครที่กำลังมีปัญหาผัวทิ้งผัวไม่รักแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยดิฉันเข้าใจดีค่ะไม่ใช่ผัวดิฉันไปมีเนาะถ้าเป็นแม่บ้านเนี่ยก็จะเอาเสื้อของผัวมาใส่ทำนั่นทำนี่สารพัดแล้วสภาพหน้าสภาพร่างกายเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวแพทย์จะมาบอกเคล็ดลับว่าคุณควรทำยังไงพิชิตใจผัวได้ไม่ใช่แค่การแต่งหน้าจะช่วยได้นะคะแต่เรามีวิธีเด็กๆที่ดูอยู่นะขณะนี้ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะลูกอย่าทำตามแม่หมดนะน่ากลัวจริงๆเลยอ่ะเราจะมาลงอันนี้กันนะ บี บี ครีมใช้เครื่องสำอางที่เราสามารถประยุกต์แล้วก็หาได้ง่ายๆหน่อยถ้าเกิดว่าเป็น บี บี ครีมอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกที่ว่ามีคุณสมบัติปกปิดนิดนึงนะคะอันนี้เก้าสิบเก้าบาทแต่ถามว่ายี่ห้อไหนโอเคอะไรอย่างเงี้ยบาบาร่าก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นที่คุณใช้กันอยู่แล้วเนาะ สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ก็คือว่าการที่จะมัดใจผัวเราแก้ไขอดีตไม่ได้นะคะเราทำได้แค่ปัจจุบันอย่าไปมัวนั่งคิดถึงอดีตอย่ามัวนึกถึงช่วงโปรโมชั่นอย่านึกถึงตอนที่เขารักเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วเราจะไม่กลับไปเสียใจทีหลังเด็ดขาดค่ะจำคำนี้ไว้นะเราเป็นแม่บ้านเราเหนื่อยเราอาจจะไม่มีเวลาแต่งหน้าวันนี้แบบสอน step แบบว่าเร่งรัดนะคะ แป้งที่เราจะเลือกใช้ในวันนี้นะคะก็เป็นแป้งที่ชาค่ะเราจะสังเกตได้ว่าผู้ชายแอบหนีไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยทำให้เราน้ำตาไหลบ่อยเรามาใช้แป้งกันน้ำกันนิดนึงค่ะเบอร์สองสามนะคะที่แพมใช้ กันน้ำจริงค่ะกันน้ำแต่ไม่กันผัวด่านะคะถ้าผัวด่าก็คือแบบว่าต้องทำใจค่ะไม่มีแป้งอะไรไม่มีเครื่องสำอางใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นกันผัวด่านะคะมีแต่ป้องกันไม่ให้หน้าด่างพอแพมเองเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงแท้ๆแพมเนี่ยโชคดีอยู่อย่างก็คือว่าไม่มีลูกแล้วก็ไม่ต้องดูแลลูกอะไรมากมายนะดูแลแต่ผัวหลายคนก็จะบอกมึงจะมาเข้าใจอะไรฉันก็เข้าใจปะเพื่อนฉันเนี่ยมาปรึกษาถามนู่นถามนี่กันเยอะแยะมากมายปัญหาชีวิตเยอะมากแล้วแพมก็เลยแบบว่าขอมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงเนาะ
ดูแลแต่ผัวเหรอ ผัวต้องหาข้าวหาน้ำให้กินขับรถไปรับไปส่งจะกินข้าวเหนีย้วมะม่วงต้องขับรถเป็นยี่สิบกิโลเพื่อไปซื้อให้
อืม โอ ย
ยังจะบอกว่าดูแลผัวอีกเหรอ
ทำนมมาหกหมื่นเธอเล่นอยู่คนเดียวนะคะจบนะ <laughs> คุ้มแล้วยัง
จ้ะ
เราจะมาลงแป้งฝุ่นศรีจันทร์ทับไปเผื่อมีลายแตกลายงาหน้าสังขยาอะไรอย่างนี้นะเราจะได้ช่วยได้นะคะหลายคนบอกว่าคุณแม่คะหนูยังไม่มีผัวค่ะดูกรอข้ามเลยได้ไหมคะก็แล้วแต่ถ้าคิดว่าชาตินี้ไม่จำเป็นต้องมีผัวนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะแล้วก็พร้อมกับการรับมือปัญหาของผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยก็คือช่วงโปรโมชั่นคุณก็ยังสวยยังเปล่งปลั่งยังดูดียัง happy มีความสุขถูกไหมแต่พอหลังจากการแต่งงานไปเนี่ยเราจะต้องมีลูกเราก็จะอ้วนขึ้นเราจะไม่มีเวลามาดูแลตัวเองเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนยังไม่มีลูกไม่มีผัวมันก็จะเหนื่อยเฮ้ยพลังพลาดเพลทแต่ถ้าเราจะอ้วนเราก็ต้องอ้วนสวยๆอ้วนแซ่บๆหรือว่าแต่งตัวแซ่บๆเพราะผู้ชายเนี่ยชอบเดินไปไหนด้วยแล้วไม่อายเราต้องทำตัวเราให้สวยเราต้องทำตัวเองให้ดูดีก่อนให้มีความสุขก่อนแล้วเขาถึงจะไม่มีปีคนอื่นถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับเราและไม่มีความสุขเนี่ยแล้วไปยุ่งกับคนอื่นเพราะว่าเขาอยู่กับเราและไม่มีความสุขดังนั้นเราต้องทำชีวิตคู่ของเราให้มีความสุขที่สุดค่ะ เอาละเราก็จะมาใช้ดินสอกันแม่แพมคะปกติหนูเขียนคิ้วไม่ค่อยสวยเลยถามว่าลูกสาวคะลูกใช้แบบไหนแบบนี้เลยค่ะคุณแม่เพราะหนูงบน้อยก็อันละร้อยเดียวก็สวยได้น้องคะเคยเหลาบ้างไหมไม่เคยค่ะใช้จนเยี่ยนเตียนแบบพังพินาศไปเลยหมดก่อนแล้วค่อยเหลาดูปากนะคะเหลาก่อนค่ะลูกควรจะเหลานะคะถึงจะได้คิ้วที่คมสวยแหมขี้เกียจจังเลยเนี่ยซื้อกบเหลาอันนึงไม่กี่ตังค์ผู้ชายชวนไปกินข้าวหารครึ่งเนี่ยไปจังอะแต่ไปในสภาพไหนสภาพพังพินาศไม่เอานะอย่าบอกว่าไม่มีตังค์นี่เหลาก่อนหลายคนก็มักจะมีปัญหานะคะกับจุดๆนี้เนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยแฟนไปมีแฟนใหม่เฮ้ยเพราะอะไรเขาไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยมันมีความสุขเรามาถึงปุ๊บแล้วก็ด่าผัวด่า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 เอาจริงๆนะไม่ได้อะไรเลยค่ะให้เราดูสดชื่นสวยงามตะการตามันจะว่าเราดอกทองก็ไม่เป็นไรแต่เราแต่งตัวให้สวยไว้ก่อนค่ะมันจะมีความสุขแล้วมันจะอยู่กับเราและถ้าเกิดว่ามันไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นแล้วเนี่ยแนะนำเลยนะคะใส่ร้ายนี่คือวิธีที่ฉลาดที่สุดไม่ได้แกมโกงไม่ได้อะไรใส่ร้ายมันไปบอกเนี่ยเธอไม่รู้ใครเนี่ยโทรมาหาฉันแล้วมันด่าฉันว่าเนี่ยเนี่ยหล่อนเป็นใครฉันเป็นเมียเขานะ ใส่อารมณ์ไปเลยด่าไปเลยใส่ร้ายมันเยอะๆใส่ร้ายมันไปแล้วผัวเราจะไปถามอีนางเมียน้อยว่าเนี่ยเธอโทรไปใช่ไหมอีนั่นก็บอกไม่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 แต่เราก็ต้องยืนการแล้วก็แข็งแกร่งเข้าไว้ค่ะเราก็ต้องร้องไห้เสแสร้งตอนลงตับไปค่ะโรคนี้เนี่ย MadamPam เป็นบ่อยเราก็ต้องใส่ร้ายมันไปใส่ไปเรื่อยๆใส่ไฟไปเรื่อยๆให้มันเนี่ยจุกออกแล้วให้มันไปทะเลาะกันพอมันทะเลาะกันปัญหามันก็เกิดขึ้น <laughs> แล้วมันก็จะกลับมาอยู่ในกำมือของเรา
ถ้าเกิดฝ่ายเมียน้อยมาบอกว่าเนี่ยเธอเมียหลวงโทรมาเนี่ย
ฮะ
เมียหลวงเมียหลวงไม่รู้เรื่องนี่ทำไงอ่ะ
หุยแล้วก็แอปไปสิแล้วก็ร้องไห้เปล่าฉันไม่ได้โทรไปนะฉันฉันเปล่านะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเธอมีเมียน้อยเหรอเธอมีเมียน้อยเหรอแล้วก็ใส่ร้ายไปกลับอย่างนี้สิโง่ทำไมเชื่อค่ะชนะเรามาใช้ โอ ดี บี โอ Eyebrow นะคะสีอ่อนไว้ที่หัวคิ้วสีเข้มไว้ที่หางคิ้วนะคะอย่าเอาสีอ่อนไปไว้ที่หางคิ้วแล้วก็หัวคิ้วสีเข้มนะคะพลาดเอาล่ะหลายคนก็คงแบบว่าคุณแม่คุณแม่สอนขนาดนี้เนี่ยหนูไม่เข้าใจเลยค่ะหนูไม่ฉลาดพอเพราะคุณแม่บอกว่าอะไรคะหยุดแดกปลาโอ้โหแม่เจ้าแดกได้อันนั้นพูดเล่นถ้าตอนนั้นนะหนูเจอคุณแม่ก่อนหนูจะไม่พลาดอย่างนี้อย่าไปนึกถึงอดีตค่ะอดีตคืออดีตอย่าไปแคร์อย่าไปวุ่นวายอะไรกับอดีตมันแก้ไขเลยไม่ได้แล้วถ้าผัวทิ้งไปแล้วหาผัวใหม่ค่ะอย่าได้แคร์ผู้ชายดีๆเนี่ยเยอะกว่าฝูงหมาไม่ใช่ผู้ชายดีๆเนี่ยเยอะยิ่งกว่านะคะคำว่าฝูงหมาแล้วไม่เราไม่เอาหมามาทำผัวนะคะเราจะบอกว่ามีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปนะคะแต่ก่อนที่เราจะเสียใจอะไรทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนทำไปให้ดีที่สุดจนกว่ามันจะทำอะไรไม่ได้แล้วเราถึงจะคิดใหม่ทำใหม่เนาะเราต้องทำให้ดีที่สุดเราจะไม่เสียดายกับอดีตและสำหรับใครเนี่ยที่กำลังประสบปัญหาอยู่ทางนี้เนี่ยเมื่อกี้เราบอกไปว่ายุให้มันทะเลาะกันใช่ไหมถูกเพราะอะไรผู้ชายมันจะเลือกที่ว่าอยู่กับใครแล้วมีความสุขมันก็จะเลือกอยู่กับคนนั้นก่อนเราจะโวยวายเราต้องมีสติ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 เราต้องตั้งสติค่ะแล้วก็หยุดกินยาคุมเราจะได้ไม่เมายาคุมแพมอยากจะให้น้องๆพี่ๆทุกคนเนี่ยฟังเราต้องยั่วยุมันอย่างชาญฉลาดเราไม่โง่แน่นอนเราต้องยุให้มันทะเลาะกันแล้วพอทะเลาะกันเราก็จะร้องไห้น่าสงสารเราห้ามโวยวายโวยวายได้แต่เราต้องโวยวายบนพื้นฐานของการมีเหตุผลจำไว้คุณแม่ขาหน้าเทาหมดแล้วค่ะเราก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยแหละเป็นเฉดรอบกรอบหน้าแล้วก็สันจมูกเนาะโอ้ยมอเตอร์ไซค์นี่มึงจะบิดไปหาใครคะเอาล่ะแล้วเราก็จะมาสวยกันอย่างมีสติต่อนะคะเราใช้สีอ่อนเนาะปัญหาพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วบางคนแบบว่าไม่ฉันจะเลิกอย่างเดียวฉันจะเลิกอย่างเดียวแต่เธอลองนึกดูเธอยังมีลูกเดี๋ยวลูกก็จะถามแม่พ่อไปไหนพ่อไปอยู่กับเมียน้อยไม่เอาค่ะเด็กจะเสียสติทันทีเราต้องใช้สตินิดนึงค่ะเราต้องฉลาดกับพ่อมันเนาะการที่เราเนี่ยอยู่บนโลกนี้แล้วเรามีลูกที่จะต้องดูแลเราจะต้องสตรองมากในโลกของความจริงดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องสู้เราต้องเข้มแข็งค่ะมันไปมีคนอื่นได้แต่เราก็สวยให้มันดูได้สวยให้มันอิจฉาสวยให้มันหึงทุกวันนี้เนี่ยถามว่าแพมแต่งตัวสวยเพราะอะไรผู้หญิงรุ่นเดียวกับแพมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีประสบปัญหาคือมีลูกมีผัวแล้วก็จะไม่มีเวลาดูแลตัวเองแต่แพมเห็นคุณค่าในความเป็นผู้หญิงในตัวเองของแพมค่ะแพมต้องดิ้นรนมากแค่ไหนกว่าแพมจะได้มาเป็นผู้หญิงเต็มตัวขนาดนี้ต้นทุนเนี่ยมาน้อยกว่าทุกๆคนทุกคนก็จะมองว่าเฮ้ยก็ใช่สิคุณแพมไม่มีลูกมีแต่ผัวไม่ต้องดูแลอะไรกูก็ต้องมีแมวที่ต้องดูแล ถูกไหมคะ เราก็ต้องภูมิใจกับความเป็นผู้หญิงที่เราแบบดิ้นรนไขว่คว้ามาถูกไหมบางคนเนี่ยแบบว่าเฮ้ยเหนื่อยแล้วอะไรแล้วช่างหัวปล่อยพังๆไปถามหน่อยผู้ชายที่ไหนเขาอยากจะอยู่กับผู้หญิงพังๆนอกจากว่าผู้ชายที่รักครอบครัวจริงๆเราก็ต้องมีดีบ้างหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องบนเตียงสองอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานทางสังคมสามดูแลครอบครัวดีมากชนะเลิศเฮ้ยแต่ว่าถ้าได้ครบหมดทุกอย่างเนี่ยมันก็ดีนะแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเดินไปไหนผู้ชายคนอื่นมองเราอีผัวเราเนี่ยมันก็จะภูมิใจว่าเนี่ยเมียกูสวยเมียกูมีข้อดีแล้วมันก็จะไม่หนีเราไปไหนนะเราจะมาปัดขนคิ้วให้เป็นสีทองนิดนึงนะจะได้ดูแบบว่าเป็นผู้หญิงรักนวลดูสวยๆงามๆดูดีแต่หลายคนก็บอกว่าพี่แพมคะหนูไปซื้อ โอ ดี บี โอ เนี่ยมาปัดคิ้วปัดยากมากซื้อมาเท่าไหร่คะลูกก็ตามราคานะคะแต่ถามใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ก็ต้องมีทริคก็คือปาดปาดปาดออกก่อนพี่แพมเนี่ยเนื้อแห้งมากเลยใช้ยากงอกแล้วยังจะบ่นอีก <laughs> ก็เนี่ยราคาลูกไปปัดไปก่อนนะคะแล้วค่อยปัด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 ที่ขนคิ้วนะไม่ได้ปัดที่หนังคิ้วนะคะลูกแล้วหลายคนเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าผู้ชายเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยรู้ความจริงเท่าไหร่ว่าเนี่ยกว่ากูจะสวยเนี่ยกูก็เหนื่อยนะกูต้องตั้งท้องกูต้องมีลูกอยากจะบอกคุณผู้ชายนิดนึงนะเห็นคุณค่าของคนที่เป็นเมียบ้างเห็นใจกันบ้างแล้วผู้หญิงคนไหนที่รอให้สามีเนี่ยมาดูแลแพมขอบอกค่ะเราต้องมีคุณค่าในตัวเองเราต้องทำงานไปด้วยอย่าคอยให้ผู้ชายเลี้ยงเราแต่ถ้ารวยจริงอ่ะเลี้ยงอ่ะเราก็สบายแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาไปมีคนอื่นเนี่ยเราจะเอาตัวเองรอดได้ไหมถ้าเอาตัวเองไม่รอดเราต้องสู้ค่ะเราต้องหางานทำเราต้องนั่นนู่นนี่สารพัดเราจะมีค่าในตัวเองแพมบอกเสมอว่าถ้าหาผัวรวยนี่ก็จอบรวยแล้วเนี่ยมันต้องดีแล้วมันต้องเลี้ยงเราด้วยนะคะถึงจะรอดจริงๆสู้ค่ะแล้วเราจะมีคุณค่าในตัวเองค่ะเราเลี้ยงดูตัวเองได้เราปังเรารอดแน่นอนไม่ต้องไปงอมันเพิ่มความสดใสให้กับใบหน้าด้วยมิทีนจุ๊บค่ะเราจะเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ตรงนี้จนกว่าเครื่องสำอางจะหมดอายุนะคะก็คือมิทีนจุ๊บเนี่ยมันจะผสมสีอะไรได้ด้วยเนาะเราจะมาผสมสีกันสองอันเราจะทาแก้มและทาตาเอาล่ะหลายคนเนี่ยคงคิดว่าการแก้ปัญหาด้วยแบบว่าชวนเพื่อนไปตบมันตีมันให้ตายทั้งผัวทั้งเมียอาจจะไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาค่ะ MadamPam จะสอนวิธีการวางระเบิดให้ก็วิธีแรกเนี่ยเราใส่ร้ายมันแล้วใช่ไหมเราก็ต้องใส่ร้ายมันไปเรื่อยๆร้องไห้เนี่ยไม่รู้ใครโทรมาไม่รู้ว่าอะไรมันทำอะไรบอกไปเลยถ้าเราสงสัยรู้สึกนู่นนี่นู่นนี่นู่นนี่ผู้ชายมันจะแบบว่าเฮ้ยเราสงสัยแล้วอีนี่เนี่ยวางแผนอะไรอยู่หมายถึงเมียน้อยนะมันวางแผนอะไรอยู่เพราะว่าเราคบกันแบบลับๆไม่ใช่เหรอมึงจะมากระโจกกระตากอะไรเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแล้วว่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอย่าบอกว่าเรารู้เราแอบสืบเราสงสัยเราวางระเบิดมันได้เรื่อยๆนะคะอย่ามาถึงปุ๊บระเบิดลงเลยพอแบบว่าเผยไตเริ่มรู้ว่านี่คือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายจะเลิกไปเองหรือถ้าไม่งั้นเนี่ยเราก็ค่อยไปโวยวายได้เรียกร้องความสนใจค่ะแล้วสื่อโซเชียลเนี่ยพักก่อนเราอย่าไประเบิดให้คนอื่นฟังคนอื่นเนี่ยอาจจะเห็นใจเราแล้วก็เข้าข้างเราแต่พอเราดีกับผัวเพื่อนก็จะเป็นหมานะคะลูกนะคะเบาๆนิดนึงพูดอย่างนี้พี่วิทย์เคยมีชู้เหรอคะเปล่าค่ะแต่กูไปด่าไว้เยอะแล้วพอเสร็จปุ๊บไปไปมา มึงกลับไปดีกับผัวแล้ว เพื่อนก็จะเป็นหมานะคะ รักษาเพื่อนไว้ด้วย เวลาเลิกกับผัวเนี่ยก็จะมีเพื่อนนะคะจำไว้รักษาเพื่อนไว้ด้วยค่ะลูก แต่ตอนนี้รักผัวอย่างเดียวเลยอะ เอาล่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้แป้งฝุ่นเนี่ยตบบริเวณใต้ตา แล้วก็สีที่ทาไปเมื่อกี้นะคะ เพราะเมื่อกี้เราแต้มไปไฟไหม้นิดนึงนะคะเอาพับเก่าๆเนี่ยแหละที่เราแตะแป้งไปแล้วซับๆหน่อยเนาะมันจะได้อ่อนลง และปัญหาของผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยก็คือว่าใต้ตาเลอะเทอะสรุปเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นเพราะงั้นแหละไม่ลงแป้งที่ใต้ตานะคะเราก็จะใช้แป้งเนี่ยแตะเข้าไปที่ใต้ตาเพื่อป้องกันน้ำมันใต้ตา อืมตามนี้นะคะแล้วค่อยเขียนตาเอา วันนี้นะคะเราจะเลือกใช้ดินสอที่เราใช้เขียนคิ้วเมื่อกี้มาเขียนขอบตาแล้วก็งัดเบ้านิดนึงให้แบบว่าสวยแซ่บเป็นสาวละตินนั่งบางทีเนี่ยผัวก็เบื่อแล้วป่ะอีหมวยอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้เนาะเขียนใต้ตาไปค่ะ และเขียนชั้นพับตานะคะอ๋อล่ะปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยก็คือว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยตั้งแต่คลอดลูกมาเนี่ยก็จะเป็นการพักการพักหมายถึงพักมดลูกนะคะ ในการคลอดลูกอาจจะเจ็บแผลอะไรอย่างนี้เนาะเราต้องมาทำความเข้าใจหน่อย และเด็กๆที่กำลังดูคลิปอันนี้อยู่นะคะ ถ้าถึงตอนนี้แล้วรีบปิดนะคะ ถ้าเกิดว่าหนูยังไม่บรรลุนิติภาวะ เราก็จะแบบว่าไม่ได้ทำงานกับสามีเลยนะคะ หลายคนก็จะบอกว่าเมียก็คือหรี่ในบ้านหรี่ในบ้านไม่ต้องบรรยายต่อนะคะ ทุกครอบครัวจะเป็นอย่างนี้ เราต้องบำเรอให้ผู้ชายอิ่มเอมค่ะ แล้วเขาจะไม่ไปต่อที่ไหน เพราะว่าบางทีเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาไม่ได้คลอดลูกเขาก็ยังมีความต้องการอยู่เหมือนเดิมบางทีเนี่ยเราก็ บ้างอะไรบ้างนะคะ แค่นี้พอนะคะรู้เรื่องทำยังไงคะพี่แพรมีคติอะไรหรือว่ามีวิธียังไงมัดใจผัว บางทีเนี่ยก็นมหนีบหน้าผัวให้ขาดอากาศหายใจจะได้สำนึกหากิจกรรมอะไรแปลกๆไม่ต้องถึงที่ระเบียงแบบที่พี่โน้ตอุดมบอกนะคะมีความเล่นสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ไปไม่ใช่ว่านอนเป็นตุ๊กตายางไม่เอานะคะเราก็จะต้องมีความเด็ดดวงนิดนึงในแบบของเรานะคะไม่อธิบายต่อนะคะไปหากันใน Google เองถ้าเขาอิ่มเอมแล้วมันจะพอแต่บางทีเนี่ยผู้หญิงบางคนคือพักเลยไม่เอาเลยมีลูกฉันจะเลี้ยงลูกอย่างเดียวนั่นคือสาเหตุอีกอย่างนะคะที่จะทำให้สามีเนี่ยไม่ happy ไปหาข้างนอกเอาง่ายๆอย่างนี้เนาะทุกคนต้องเข้าใจนะคะว่าผู้ชายเนี่ยเขามีความต้องการได้จนถึงอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ นะคะต้องทำเพราะหน้าที่ต่อไปเรากลับมาที่ปัดคิ้วนิดนึงเหมือนเดิมเนาะเราจะใช้สีเข้มนะคะปัดไว้ที่เงานี้ทับไปแล้วขยี้ขยี้ให้ฟุ้งเนาะมันจะได้แบบว่าเป็นชั้นตาก่อนคุณแม่ขาเคล็ดลับในการครองเรือนแล้วก็วิธียุยงแล้วก็วางระเบิดให้กับหลายคนที่กำลังเจอปัญหาณขนาดนี้เนาะเรื่องนี้จริงๆมันไม่อยากจะเกิดขึ้นหรอกถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ยรู้จักคำว่าพอแล้วก็ผู้หญิงเองบางทีก็ต้องรู้จักคำว่าพอด้วยเช่นเดียวกันเราจะไม่ว่างแต่ผู้ชายนะคะปกติแล้วเนี่ยการแต่งตัวสวยการแต่งตัวแซ่บเนี่ยทำให้เราดูดีแต่ว่าผู้ชายบางคนเนี่ยก็ว่าแบบว่าเฮ้ยไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้าเชื่อเถอะมัน อะไรงามๆเนี่ยยังไงเขาก็ชอบแต่งเยอะแต่งน้อยก็แล้วแต่แต่หมายความว่าคุณจะต้องสวยในความพอดีของคุณในแบบของคุณแพมเองเนี่ยไม่ได้สวยตามพิมพ์นิยมแต่เราก็สามารถที่จะสวยในรูปแบบของเราได้นะคะก็ต้องดูแลผิวพรรณดูแลหนังหน้านิดนึงถ้าเกิดว่ามีตังพอก็ไปเซเว่นพลัสคลินิกเขาดูแลใบหน้าแพมอยู่นะคะณจุดๆนี้เนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเฮ้ยการแต่งหน้าให้ดูอ่อนเยาว์เนี่ยเมคอัพช่วยได้ในระดับหนึ่งส่วนการดูแลผิวพรรณก็ดูแลได้อีกอันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะแต่บางทีเนี่ยบางคนคิดแต่ว่าเฮ้ยซื้อเครื่องสำอางแพงๆมาซื้อนั่นซื้อนี่แพงๆมาถ้ามึงใช้ไม่ถูกวิธีมึงก็ไม่สวยขึ้นนะคะฟังนะคะเอาล่ะต่อไปเราจะมาดูอันนี้กันอันนี้เนี่ยซื้อมาหกสิบเก้าบาทซึ่งราคาถูกซื้อที่ร้านมินิโซเนาะเราจะใช้สีน้ำตาลตรงนี้แต้มไปที่เปลือกตาค่ะอืมขยี้ขยี้เบาๆฟรุ้งฟริ้งเบาๆพออ่าอย่างนี้เนาะ อืมมิติมาแล้วจ้ามิติพิศวง ทริคการพิชิตใจผัวเนี่ยฟังอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องปฏิบัติด้วยถ้าเกิดว่าฟังเอาขำเอาเครียดเอ้ยฟังเอาขำไม่เครียดได้แต่ถ้า MadamPam คะหนูอยู่บ้านหนูเลยใส่แต่เสื้อบอลผัวจะได้ชวนเตะบอลอย่างเงี้ยใส่เสื้อบอลใช่ค่ะแต่ถามว่าใส่แล้วทำยังไงคะ MadamPam ใส่ใช่ไหมคะปล่อยผมสยายค่ะกางเกงไม่ต้องใส่ใส่แต่เสื้อบอลและไปนอนข้างๆชุดชั้นในก็ไม่ต้องใส่รับประกันค่ะเด็ดดวงแซ่บอีหลีเดอร์นั่นแหละค่ะเขาถึงจะชวนเราเตะบอลจริงๆนะเราจะมาเขียนอายไลเนอร์กันเราก็จะวอล์กมาที่ดินสอเขียนคิ้วเหมือนเดิมซึ่งมีสองหัวซื้อได้ที่มินิโซนะประกาศขายจังเลยเปล่ากูมีอยู่แค่นี้นะคะนี่นะคะอ่าหัวที่เป็นอายไลเนอร์บางทีเนี่ยเราก็ต้องทำตัวเป็นลูกแมวน่ารักน่ารักขี้อ้อนที่เล่นบ้างเนี่ยไม่ใช่มาถึงปุ๊บมึงไปไหนมามึงอยู่กับใครมึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่เอาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีความจริตตอแหลมารยาสาไข่บ้างนิดนึงคุณคะคุณอยู่ที่ไหนล่ะคะเธอเธอหิวแล้วยังเดี๋ยวไปกินข้าวกันไหมนี่เธอฉันเตรียมของไว้ที่บ้านนะรีบมากินเนาะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไว้ให้อะไรอย่างนี้คนพูดเพราะๆเนี่ยรับรองไม่ไปไหนแน่ใครจะว่าดัดจริตก็เรื่องของกูบอกไปไม่ต้องสนใจเขานะคะดัดจริตกันเป็นเรื่องเป็นราวบ้างเธอเธออยากกินของหวานไหมเธอเธออร่อยนะแวะชิมก่อนได้นะคะอะไรอย่างนี้มีมีจริตมารยาบ้าง สองพันสามร้อย เล่มเกวียนสิบหกแรงม้ากี่วาวดีก็แล้วแต่นี่มันต้องอย่างนี้เธอเขียนหางตานิดนึงเนาะ อยู่กับแฟนก็ต้องมีอะไรขำๆบ้างทำอะไรให้มีความสุขทำเวลาที่อยู่กับผัวให้มีความสุขมากที่สุดนะคะคุณวิทย์ตลอดสิบสามปีเนี่ยแพมตอแหลเนี่ยกว่าครึ่งชีวิตเนาะจะร้ายก็ร้ายเป็นพักๆเราก็ต้องร้ายให้เป็นไม่ใช่แบบว่าระเบิดลงตู้มสรุปตายหานับศพอย่างเดียวไม่เอาเราต้องแบบว่ามีความจริตตอแหลนิดนึงอะไรอย่างนี้แผนการวางไว้ให้ดีๆหน่อยนะคะเราต้องรู้จักวางแผนนะคะไม่ใช่วางแผนครอบครัวเนาะแล้วบางคนเนี่ยบอกว่าก็ต้องปล่อยให้มีลูกสิถึงจะชนะโถ มีอยู่แล้วสามคนเฮ้ยจะเอาคนที่สี่มาเพื่อแค่ปัญญาซื้อนมให้ลูกกินยังไม่มีแล้วเก็บไว้ซื้อเครื่องสำอางดีกว่าไหมการชวนกันมีลูกเนี่ยทำอย่างเดียวแต่ไม่ต้องให้มีลูกก็ได้นะคะในอินเทอร์เน็ตนะมีเยอะแยะมากมายนะคะความรู้ใช่ไหมครับถั่วเหลืองใช่ไหมถั่วเหลืองยังบอกเลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ยลูกอย่างนี้ดีกว่าเนาะแมววัดนี่แหละเอะอะมีลูกเอะอะมีลูกลูกดกลูกดกมีได้นะคะแต่เรามีปัญญาเลี้ยงหรือเปล่าการทำให้เด็กเกิดขึ้นมาคนหนึ่งเนี่ยเราต้องรู้ว่ารับผิดชอบหรือไม่รับผิดชอบไม่ใช่ว่ามีแต่ทิ้งให้คนอื่นเลี้ยงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งให้คนอื่นเลี้ยงเราก็ต้องแบบว่าอืม make money ทั่วถึงนะคะโอเคเอาล่ะแล้วเราจะปัดมาสคาร่านะคะกับเมเบอรีดิวยวกเราจะไม่เป็นแม่บ้านที่นั่งรอผัวอยู่บ้านนะคะเราต้องหาอะไรทำกิจวัตรอะไรทำนั่งอ่านนู่นอ่านนี่หรือไปทำงานสวยๆมีคนจีบสำหรับคนที่ไม่มีผัวก็บอกว่าคุณแม่ขาตั้งแต่หนูฟังมาเนี่ยไร้สาระมากเลยเพราะอะไรหนูไม่มีผัวแล้วหนูไม่คิดจะหาผัวเหรอคะปฏิบัติตามนี้เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มาเพื่อนร่วมงานโต๊ะข้างๆเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าไม่ใช่เพื่อนสาวอ่ะก็อาจจะเป็นผัวเราในอนาคตก็ได้เพื่อนต่างแผนกอะไรอย่างเงี้ยฝ่ายธุรกงธุรการหรือว่าอาจจะเป็นยามหน้าตึกหรือเปล่า ก็แล้วแต่เลือกค่ะแล้วแต่พี่ยามบางทีเขาก็น่ารักเห็นปะล่ะ take care ดูแลแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกับเราอยู่หรือเปล่านี่พูดให้คิดนะคะไม่ได้หมายความว่า MadamPam เอาหมดไม่ใช่มีผัวแล้วจบ สวยเนาะคืนนี้ต้องมีลูกแน่เลยอะและขั้นตอนต่อไปนี้เนี่ยไม่ใช่ขั้นตอนที่จะช่วยมีผัวได้หรือเปล่ามันอยู่ที่วาทศิลป์แล้วก็คารมนะคะสำหรับใครที่ฟังอยู่แล้วบอกว่าคุณแม่ขาชีวิตนี้หนูไม่จำเป็นต้องมีผัวก็ได้ดีค่ะอันนั้นคือความสตรองที่คุณสามารถสร้างเองได้แต่เราจะต้องแบบว่าสวยแล้วก็มีค่าในตัวตนของเราไม่ใช่ว่าแบบไม่มีผัวก็จบเราจะมาทา hair shadow กันปรับรูปหน้าเราให้แจ่มว้าวมากขึ้นเห็นไหมอาจจะมีไรผมโบๆอยู่แต้มไป ผมเราก็จะทึบขึ้นแล้วพอเสร็จปุ๊บหน้าผากเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมันจะดูแมนดูไม่สวยแล้วใครที่หน้าผากเนี่ยค่อนข้างเถอะปริมาณเนื้อผมน้อยเนี่ยใช้ตัวนี้ช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้คุณแบบหน้าเป๊ะขึ้นสมบูรณ์แบบมากขึ้น ถ้าใครนะปากสีคล้ำเนี่ยควรจะใช้ลิปน้ำนะคะ อันละค่ะเห็นไหมอันนี้คือเสื้อของคุณวิทย์เราก็สามารถเซ็กซี่ได้สวยได้แม้อยู่ในเสื้อเชิ้ตแพมสวยได้คุณก็สวยได้นี่คือเคล็ดลับและวิธีที่จะบอกให้คุณเนี่ยเอาตัวรอดและชนะอย่างมีวิจารณญาณและมีสติยุเข้าไปวันนี้เราเป็นนางร้ายเพื่อที่เราจะได้เป็นนางเอกในความเป็นจริง นี่ส่งต่อกันจริงๆนะ นี่คือเรื่องจริงที่คุณสามารถทำได้เองที่บ้าน แค่สระผมให้หอมๆ ขยุ่มขยุ่มสองสามทีเนี่ย รับประกันค่ะความเซ็กซี่นี่เกิดกับคุณได้แน่นอน แต่ถ้ามันสายไปแล้วไม่ต้องคิดถึงมันค่ะ หาใหม่ หาวนไปค่ะ หาไปเรื่อยๆ รับประกันค่ะ คนดีๆ ยังมีอยู่ในสังคมอีกเยอะ ส่วนคนแย่ๆ ก็ปล่อยมันให้ไปผุดไปเกิดไปอยู่ในที่ชอบที่ชอบอะไรอย่างนี้นะคะ และขอบคุณสำหรับการติดตามชมและความรู้สึกดีๆที่มีให้ MadamPam เสมอนะคะ รักทุกคนจริงๆค่ะสำหรับใครที่ต้องการ hair shadow เนี่ยก็ทักทายกันมาเอามาขายเป็นเรื่องเป็นราวแล้วค่ะ ความสวยเราแบ่งปันกันได้ในงบราคาเบาๆ แค่เสื้อเชิ้ตก็สวยเซ็กซี่ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จุ๊บๆ แม้เหนื่อย MadamPam ก็จะสู้เพื่อคุณค่ะ